ผมว่าไม่น่ารอดเราต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แคเตอร์ยิงชาร์จเข้ามา
ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้เป็น Free Fire All Star ครับผม วันนี้เป็น Free Fire All Star วันที่หนึ่งครับผมนะอุ้ยต้องดูครับว่าต้องโดดตรงไหนเฮ้ยทำไมมีแต่แบบตี้โดดก่อนเลยอะ
จะเป็นอย่างไรครับและ ตรงนี้เนี่ย การโดด ลงไปแล้วด้วยฮะ
ข้างล่างเหมือนไม่ค่อยมีคนหรือเปล่าแล้วตรงนั้นครับเหมือนมีประเด็นครับผมนะ
ไปดูในส่วนของโรงสีด้านบนครับมี ตีหมายเลขแปดและหมายเลขเจ็ดครับลงไปเจอกันครับ
สำหรับตี้ที่เจ็ดครับ
ก่อนน่าจะเป็นปะทะกันตีแรกครับและคิดว่าน่าจะมีการหายไปก่อนแน่นอนหนึ่งทีม
โอ้แล้วนี่ครับโอซาก้าได้แพนด้า เอ็กซ์ สอง อีกแล้วครับ
ไปครับทางด้านของ โซไซเบอร์ครับโดดกระจายกัน
ใช่ครับน่าจะเป็นตี้ของโซไซเบอร์ครับผมทุกคนที่ถามหาเมื่อกี้
กัน ไปที่โรงไฟฟ้าครับสุดสายเที่ยวบินกันเลยทีเดียวครับผม
เดียลอง mg อ่ะ นั่นเลยครับนั่นเลยครับผมนะยิงกันอยู่โรงสีครับ
มีฮิปนอสครับโดดไปที่ทางด้านของอู่เรือฮะแล้วก็ใกล้ๆกับตรงแหล่งเพาะปลูก
แล้วนี่ครับตี้คุณแอนโรครับผมนะ
ตัดภาพไปที เป็นทางด้านของทีมแอนรอครับที่อยู่โรงสีอยู่ทางด้านบนครับและ
แล้วก็ไปแล้วครับ <laughs> น่าจะต้องออก
ของ รีบหนีออกไปครับไม่อยากรีบปะทะครับ
น่าจะต้องถอนหรือเปล่าครับ
มาทางทีมหมายเลขเจ็ดเองใกล้ๆครับ
แล้วนี่โอ้โหเหมือนชุบไปได้ครับเหมือนชุบไปได้แล้วดูครับ CGGG ซี
แอนรอหนึ่งคนนะ ยุงลายครับตอนนี้ก็เตรียมตัวอยู่ครับ
Play ครับ น็อกครับผมนะอาเรนแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับ
เหมือนว่า หาทางขึ้นไปไม่ทันครับแล้วมีคิมฟีขึ้นมาเอเรนครับโดนเปิดไปก่อนคนแรกครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับข้างบนนี่เป็นเควินครับ
แม่ภาพไม่ดีสักเท่าไหร่ฮะ อยากจะไปเห็นการปะทะตรงนั้นเหลือเกินครับแต่ตรงนี้ก็บีบหัวใจซะเหลือเกิน
เอาแล้วโดนยิงจากทางด้านขวาแล้วยุงลายครับโดนน็อกไปทางด้านของโจนะครับ
แหวนรอครับเหมือนว่าจะต้องเสียเพื่อนร่วมทีมไปก่อนหนึ่งคนครับเป็น
โอ้แล้วเก็บสามออกไปเลยครับผมนะสำหรับอิลูมิเนตโจนะครับ
ขึ้นมาเก็บไปได้ครับ โอ้โหเปิดมาอย่างรวดเร็วครับผมยุงลายแกยังไม่ได้เล่นเลยฮะในเกมนี้ อาบามาอีกทีด้านบนครับโอซาก้าครับมาเจอคนต่อไป
อ่าครับต้องรอดูแล้วตรงนี้มีประเด็นเอาโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดครับ
พีซีซีครับดาวเรียบร้อยแล้วสำหรับโอซาก้า
โอ้แล้วจัมเปอร์เก็บพีมนอสซีวีออกจากเกมครับแล้วเควินน่าจะสามออกจากเกมไปเลยครับ
ไปทันทีฮะ มาอย่างรวดเร็วครับเกมนี้ครับผมยิงสาดเอาสาดเอานะแต่ละทีมครับผม
โอ้แล้วจัมเปอร์นี่ครับผมนะเก็บออกจากเกมไปครับผมนะรีบอนนี่ครับผมนะได้ทางด้านของเคนซีไปแล้วเรียบร้อยครับแอดรอจบอันดับที่สิบสองครับ
ไม่ยั้งมือครับแล้วตัดมาอีกทีตรงนี้ครับผมยัง เป็นทีมโจนะครับที่สามารถเก็บทีมนี้ไป
โอ้โหครับ
โอ้เปิดมาอย่างรวดเร็วฮะหายไปแล้วหนึ่งทีมเหลือสี่สิบชีวิตที่ยังคง
โอ้ แค่มาก็เดือดแล้วครับแล้วตรงนี้ครับผมนะเป็นทีมของต้นกล้าครับผมนะ
วิ่งกันไปครับเพื่อที่จะขึ้นสู่อันดับหนึ่งในเกมนี้
ต้นกล้าจะเจอกับดีมบูแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ที่ทีมดีบูครับเดินมายิงด้วยสองแปดแต่ว่ายิงไปพ้ลาดครับผมโดน
อุ ยแล้วชีโร่มาไว้โดนน็อกครับผมนะเอาเลยครับต้นกล้าได้เปรียบครับแล้วซ้ำออกจากเกมเลยครับผมนะ
โอ้ ซากไปยก
แล้วยังไงแล้วยังไงต้นกล้าน็อกสองได้ครับเอาแล้วครับ
เก็บ คนตามพยายามพยายามจะเข้าไปชาร์จกันต่อสำหรับบูมรอสครับเจอทีม
ต้องรอดูแล้วนี่ครับเอาดีมบูน็อกครับผม
แต่ ดูเลือดเหลือน้อยจนเกินไป
เฮ้ย
ทำให้ต้องพลาดท่าให้กับแลมโบ้ที่ตามมา
เหลือคนเดียวเลยครับผมนะต้นกล้านี้เอาแล้วต้นกล้าโดนน็อกครับจากบูมวิวครับ
ทีหลังเข้าไปหนึ่งที โอ้ ย ได้อีกหนึ่งแล้วไล่กันไปครับตรงนี้ครับผม
และเรียบร้อยครับดีมบูจบอันดับที่สิบเอ็ดครับ
คือแต่ละทีมเปิดมาตรงนี้นี่เริ่มที่จะไม่ยั้งมือแล้วครับจะสู้กันเข้าไปใส่เลยครับใส่เต็มจริงๆครับในเกมที่สามครับพอเป็น
โอ้โหเดือดจัดครับคุณผู้ชม ตอนนี้ครับตีโซไซเบอร์ครับผมโหนสลิงมาแล้วครับ
กฎที่เราบอกไว้ว่ารับแค่แปดทีมก็เท่ากับว่าจะมีสี่ทีมที่ต้องบอกลาในรอบ
ใช่ครับต้องมีสี่ทีมที่ไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้นะครับ
นะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าทุกคน อยู่ รั้งท้ายสี่ทีมนะฮะ
ต้องรอดูครับผมนะจะอันดับหนึ่งหรืออันดับที่แปดเข้ารอบเหมือนกันครับเพราะฉะนั้น
โอ้แต่ยังจะเป็นหนึ่งในสี่ที่อยู่ได้อีกมาก นะฮะ ทุกทีมล้วนแต่อยากจบด้วยการเป็นแชมเปี้ยนเท่านั้นครับเพราะว่า
เชียร์ให้ทีมตัวเองเนี่ยเข้ารอบก็พอใจแล้วครับผมนะ ไม่ต้องซีเรียสมากมายนะครับ
ในรอบถัดไปเนี่ย
ตารางคะแนนถือว่ามีผลกับการจัดอันดับว่าทีมไหนเจอทีมไหนเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมแหมแต่ตานี้ดูเดือดจริงๆอะมาที่ทางด้านโรงไฟฟ้าครับทีม
อืม
โอ
นี้
้
ทีมแสนดีเจอกันกับตันหน้าด้วยเหมือนกันทีมนี้นี่มี
ยตีแสนดีครับ
เบอร์หกกับเบอร์เก้าครับโยก
อุ้ยแล้วโดนยิงขวามาครับแล้วโดดยิงครับผมแล้วบูมเอ็กกอนแล้วเรียบร้อยครับ
เปิดใส่แสนดีเจอแสนดียิงสวนมาล้มไป้กับถนนครับแล้วน่าจะโดนเก็บตายทันทีโดยแสนดี
เอาแล วครับ เฮ้ย
โหจังหวะ reflex ตรงนั้นครับหันเข้ามาสายครับต้องชมจริงครับแสนดี
โอ้แล้วพี่ก้านก็โดนแสนดีเก็บไปโอ้โหเป็นตี้ของเอ็กกอตครับ
ทำได้ยังไงไม่ทราบครับ ตามมาชุดเดียวโป้งเดียวละหายเลยครับ
มุมดักตะลุมหัวหัวโผล่อย่างเดียวครับทำให้อัตราการที่จะยิงได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ของเอกอสเนี่ยค่อนข้างจะมากกว่าครับและทางด้านเอกอสเหลือผู้เล่นเพียงคนเดียวเท่านั้นครับทางด้าน
โอ้โห ยังเทรดไม่ได้ครับผมนะเหลือจอห์นจีไดครับแล้วคิดว่าน่าจะไม่รอดครับ
ครับผม
ของจอร์จีนายครับอ้าแล้วเหมือนจะพยายามชุบเพื่อนอยู่ด้วยครับ
โอ้ดึงขึ้นมาได้ดึงขึ้นมาได้อยู่ครับ
และด้านในโกดังตอนนี้พร้อมที่จะ รับแรงปะทะแล้วหรือยังครับเพราะว่าทางด้านทีมแสนดีเองพยายามขยับเข้าไปใกล้ๆครับเหมือนจะเห็นแล้วด้วยครับแสนดีครับวิ่งเปิด้นำไปคนแรกเลยฮะ
โอ นี่ก็แบบระแวงเหมือนกันนะยังไม่ค่อยแบบกล้าเข้าสุดครับ
แต่ปรากฏว่าทางทีมเอกอสครับไม่อยากบวกต้องรีบย้ายครับยกโรงงานให้เขาไป
แล้วก็ ฝั่งทีมที่หกครับเอ็กกอนนี่คือถอนยาวครับวิ่งไปนะครับผมนะโพชินกครับ
โอ้โหแล้วเลือกที่จะถอยออกมาก่อนครับ save ตัวเองและ
ไอ้ไก่เหมือนต้องต้องแบบพันยามาก่อนครับแล้วนี่ครับจอห์นจีนายโดนเก็บครับ
save อันดับไว้ด้วยครับแต่เหมือนจะถอยได้ไม่สุดครับสำหรับจอห์นจีนายและโดนยิงเก็บไปเลยครับ
โอ้โหแล้วเหลือทางด้านของไอ้ไก่คนเดียวครับ
เจอนุกครับซูมสโคปสี่อัดหลังแอนไปเลยครับแหมและพยายามจะถอยเจอตำแหน่งของไอ้ไก่ครับ
แล้วชาร์จล่ะครับคุณผู้ชมครับชาร์จล่ะครับ
ไอ้ไก่ว่ายังไงต่อกับปืนพลาสมาของเขาครับขอสักสองก็ยังดี
ไอ้ไก่อย่างนี้ผมว่าไม่น่ารอดเราต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออยิงชาร์จเข้ามา ไม่ต้องยิงของมาต่อยหัวแตกไปเลยครับผมตอนนี้
โอ้โห
โอ้แล้วแคส
เกิน
ตัดสินใจจะทำด้วยอะไรครับเอาอยู่ข้างหลังสองกระบอกครับแกวิ่งเข้าไปแล้วซัดเอาซัดเอาด้วยหมัดเพียวๆครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหหมัดต่อยเลยครับ
ไม่เล่นมีดเล่นหมัดไปครับช็อตนี้แคสเปอร์
โอ้โหจังหวะมั่นใจแหละด้วยจำนวนคนตรงนั้นคือมันสี่
อืม
โอ้โหสุดยอดครับมีจานโบ้ไหมครับ
ต่อหนึ่งอยู่แล้ว แล้ววิ่งเข้าไปแล้วต่อยตรงนั้นคือแกกาง skill ของแกไว้อยู่แล้วด้วยไงคือ skill เปิดเพลงอะ
ไม่
แม่
ซึ่งมันฮิวตัวเองและเพิ่ม
แน่ใจครับผม
movement speed นั่นเองครับวิ่งเข้าไปต่อยตรงนั้นครับยังไงมันสามารถที่จะ
โอ้โหช็อกเลยพี่ซัน
trade มาได้อยู่แล้วถ้าตัวเองโดนยิง
พี่ซันช็อกเลยครับ
ก็ได้นะ ก็ตรงนั้นถือว่าเปิดมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับเปิดตำแหน่งศัตรูด้วย
มวยหยงชุนว่ะ
แล้วก็เข้าไปซื้อเวลาศัตรูด้วยนั่นเองครับเลยกลายว่าเก็บธงได้
โอ้โหแล้วตรงกลางวงไม่มีใครเลยครับตรงพีครับ
ยกหลบยกซ้ายยกขวากันไปครับแหมทีนี้ก็สนุกสุดยอดกันไปครับ
โอ้โหดูทุกคน อยู่ล่างอยู่เอาแล้วเดอะครูซเหลือคนเดียวครับโอ้โหแชมป์
พุทธครับออกมาเหลือแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับไม่รู้ไปผ่านอะไรมาโชคโชนเหลือเกิน
แชมป์เก่าแล้วเหลือคนเดียวเลยครับ
มาทางฝั่งนี้ทีมโซไซเบอร์ครับก็เป็นการฟาร์มในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชิวๆนะ
ไอ้ไก่เขาเล่นไม่ถนัดด้วยใช่ครับไอ้ไก่เขาเล่นในคอมครับผม
ครับผมมา ค่อยๆเก็บตกไปทีละนิดทีละหน่อยอะภาพที่ด้านบนครับทีมสเวทีอาร์มครับเหมือนจะเจอศัตรูอยู่ด้านบนครับใช้มุมตรงนี้ให้เป็นประโยชน์และพยายามจะแทรกซึมเข้าไป
นี่ครับสิบเจ็ดอาร์มครับ
มาด้านหน้าทีมนี้ว่ายังไงครับหมายเลขสี่
โอ้ยฝั่งนี้เป็นจัสมินเลยครับผม
ลูฟี่ครับเหมือนจะเจอ
ฝั่งขวาเป็นจัสมินครับแล้วสิบเจ็ดอาร์มขอไปปักไอ้วอลมาก่อนครับแล้วโดนสวนมาเหมือนกันครับ
ตั้งไว้ก่อนเพื่อความชัวร์คิงแปรตีออกซ้ายขึ้นไป
เอาละครับคุณผู้ชมครับสี่ต่อสี่ครับช็อตนี้ครับ
พยายามจะหา ซ้อนอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับพะโลครับเปิดเคาะไปหนึ่งที เอาแล้วคิงแบร์ได้มุม
นี่ครับแล้วสิบเจ็ดอาร์มโดนเคาะมาจากคิงแบร์ครับแล้วนี่ครับคิงแบร์ครับผม
เข้ามาทีครับทางทางด้านของคิง เข้าไป ทีมจัสมินตอนนี้เหมือนพยายามจะตั้งหลักแล้วสวนกลับครับคิงแบร์โยกขึ้นข้างบนอีกครับต้องการจะเปิด
พี่หมีของเราครับ โอ้โหถือว่าหา position เล่นดีมากนะ
ขึ้นครับ
ใช่ครับ
ที่ลูฟี่ตอนนี้ซ้อนมาที่ด้าน
แล้วสิบเจ็ดอาร์มครับเจอลูฟี่ สิบเจ็ดอาร์มไหวหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับไม่ไหวครับ สิบเจ็ดอาร์มครับ
ตีครับเจอลูฟี่ยิงไปซะดีอาร์
ที่เหลือถอนไปทางด้านของ
ตอนนี้พยายามยิงสวนมามีไนท์วอลอีกหนึ่งชั้นครับแล้วการเก็บเข้าไปหนึ่งทีโดยลูฟี่โอเมก้าตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้าด้วยเหมือนกันครับพยายาม
โคตาตัวข้างล่างครับ โอ้โหเหลือสองคนนะครับ
ไม่ได้ไปต่อไม่ได้แบบนี้ต้องสละชีพเลยหรือเปล่า
โอ้เป็นทีมจัสมินครับผมนะอย่างเอาครับ
ขอมาอีกหนึ่งทีทางด้านล่างพะโลยิงสวน
โอ้ยแล้วจัสมินโอ้น็อกคืนเหมือนกันครับผม
และดาวไปก่อนหนึ่งคนยังโดนเจ็บหนึ่ง
แล้วพันโลจะเก็บได้หรือเปล่าครับ
โอ้แล้วพันโลยิงขึ้นมาตรงนี้ครับผมจังหวะสวนกลับนั่นเองครับ
จัสมินไม่น่ารอดครับช็อตนี้แล้วยังไง จัสมินมาเลยครับลูฟี่ลูฟี่อย่างนี้
และทำได้สวยงามมากครับสำหรับพันโลครับ
ชุบได้ครับเอาเราไม่ได้ครับ
สามารถที่จะซ้ำเก็บจัสมินไปได้ครับ
โอ้โห
คือตอนแรกเพื่อนจะวิ่งเข้าไปชุบแล้วแต่น่าจะมีการคอกันแหละว่าไม่เสี่ยงดีกว่าเพราะว่าถ้าชุบตรงนั้นโอกาสที่จะเสียสองมีค่อนข้างสูงทีเดียวครับ
กลายเป็นแบบเสียหนึ่งครับเทรดกันไปคนละหนึ่งคนครับผม
แล้วต้องชมเลยว่าจังหวะการวิ่งลงมาตรงนั้นแล้วหา position ที่จะสวนกลับอะทำได้ดีมากครับสำหรับทางด้านของทีมเซเว่นทีนอาร์มครับ
สวยครับช็อตตัวนี้สวยจริงๆครับ
กลายเป็นการปะทะที่แลกกันไปคนละหนึ่งชีวิตกันสำหรับทั้งสองทีมทีมจัสมินกับเซเว่นทีนอาร์
แล้วก็น่าจะจากกันไปนะครับ <laughs> ได้คนละตัว
หน้าของ
แล้วฝั่งซ้ายมีตี้ทีมสองนะครับมีทีมสองอยู่ครับครบสี่คนเลยครับ
ตัวครับจากตอนแรกเนี่ยพยายามจะขึ้นไปซ้อนที่ด้านบนครับโดนคิงแบร์ขึ้นไปดักด้านบนจุดที่อยู่สูงกว่าเลยยิงไล่ต้อนลงมาทำให้ต้อง
และนี่ครับชิชิครับผมนะชิชิครับ
หนีตายกันลงมาที่ด้านล่างครับยังมีที่ไม่จบไปในอันดับ
ทีมอันดับหนึ่งนะตอนนี้ครับ วันนี้พี่ธันมีร้านเติมเพชรราคาถูกมาแนะนำครับผมนี่เลยครับ เอฟ ดี แซด Shop สำหรับใครที่อยากเติมเพชรแบบราคาถูกทางร้านมีราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับหรือราคาอื่นก็จะมี แปดสิบ บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นเพียงแค่ราคาหน้าร้านเท่านั้นนะผมนะใครสนใจที่จะเติมเพชรครับผมพี่ซันจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยเลยครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับชันเลยหรือเปล่าโรงพยาบาลสวยมากนะครับถ้าเข้าได้
ไปครับตอนนี้ ขึ้นไปด้านบนครับวิ่งเช็คไปแต่ไม่ทราบว่าวงอื่นตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างฮะงานนี้ก็น่าจะเงียบๆกันอีกยาวครับต้องรอวงถัดไปครับ
โรงพยาบาลสวยมากครับเพราะว่าวงก็ยังถือว่าอยู่แถวๆนี้ครับไม่ไปไหนนะครับ
ว่าจะมีทิศทางการเปลี่ยนไปอย่างไร
นี่ครับต้องมาดูนะครับน่าจะรู้เลยครับว่าไม่มีคนครับแล้วมีฝั่งซ้ายเป็นตี้เก้าครับ
เข้ามาแคมป์กันแล้วครับชื่อชแนลครับตามสไตล์ของตัวเองครับหาพื้นที่หาบ้านสิ่งก่อสร้างแล้วเข้าไปอยู่ในนั้นก่อนครับ
นี่ครับสิบเจ็ดอาร์มครับผมนะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นโซไซเบอร์ครับข้างบนขวาเป็นทางด้านของจัสมินครับ
เพื่อที่จะความได้เปรียบนะ คือการที่คุณอยู่ในบ้านก่อนคุณสามารถที่จะเห็นฝั่งตรงข้ามได้ก่อน
ขวาสุดครับผมนะเป็นทางด้านของนู่นครับบูมวิวครับผม
และฝั่งตรงข้ามเห็นคุณเนี่ยต่อให้เขายิงน็อกคุณมาจากระยะไกลอ่ะมันสามารถที่จะชุบได้อยู่แล้วด้วย
โอ้ก็ถือว่า position เริ่มขยับใกล้กันแต่ก็ยังถือว่า
มันเลยไม่เป็นการเสี่ยงมากมายครับที่จะเปิดปะทะกับฝั่งตรงข้ามครับ
ยังห่างกันอยู่ครับผมนะ
รอบนี้นี่เหมือนว่าหลายทีมครับจะยึดพื้นที่ตรงพีค
มารีมารีอะไรวะ มารีอะไร
ได้เลยครับผมแต่ว่าจะมีใครที่พีคร่วงลง
นะ แข่งอะไรเป็น FIFA All Star ไอ้ไม่ใช่ฟีฟ่าดิ
ได้ทัน
Free Fire All Star ครับผม Free Fire All Star ครับ
ทีมชิชิเองนี่ก็เล่นตามสไตล์แคมป์บ้านครับ
วันแรกครับวันแรก
ทางด้านของโซไซเบอร์เองก็ข้ามแม่น้ำมาสำเร็จแล้วด้วยครับเหลือเหลือแค่ว่าจะขยับเข้าพีคเลยทันทีหรือเปล่าครับหรือว่าจะตามเก็บซากตามบ้านไปก่อน
หนึ่งถึงแปดครับผมนะเอาอันดับหนึ่งถึงอันดับแปดเท่านั้นนะครับ นะครับต้องรอดูครับผมนะยูลักกี้นี้ยังเหลือครบครับสำหรับพิโก้โซไซเบอร์ครับ
ครับผม เอาละครับวิ่งทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลยเหมือนกันครับแต่ละทีมครับ ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆครับผมหาพื้นที่ที่ตัวเองมั่นใจว่าจะได้เล่นได้ยิงนั่นเองครับอย่างทีมจัสมินเนี่ยก็เลือกที่จะมาบนเนินที่มีสิ่งก่อสร้างอยู่เล็กน้อยก่อนที่จะถึงพีคนะ
นี่ครับพี่จัสมินเสียหัวหน้าทีมไปนะครับผม โอ้แล้วข้างบนไม่ค่อยมีคนเดี๋ยวต้องรอดูวงอัปเดตครับทุกคนครับตอนนี้ครับ
ซึ่งแกยังไม่ขึ้นไปจุดที่พีคนั่นเองครับ
ทีมบูมวิวเนี่ยมีสาม kill ครับผมและส่วนทีมต้นกล้ามีสี่
คือกะว่าน่าจะทุกคนแล้วว่าตรงนี้เนี่ยมีคนวิ่งเข้ามาแน่นอนใช่ครับแล้ววงนี้นี่
kill ทีมโจ้นะมีสี่ kill
ดูเลย
อ้าวแล้วทุกคนดูวงสิครับ
บีบเข้าพีคกันหมดเลยครับ โอ้ถือว่ามีหลายทีมครับคาดการณ์ได้ดีแล้ว
โอ้โหแน่นเอียดผมบอกเลย
เลือกตำแหน่งได้ safe ครับ
แน่นเอียดเอียดแน่นจัดจัด
โอ้ช็อตนี้ครับ ค่อนข้างที่ต้องรอดูวงถัดไปเข้าไปอีกเลยนะว่าจะไปกระจุกกันอยู่ส่วนไหนของ peak ครับ
โอ้โหวงอย่างนี้จะเข้าวงยังไงวะเนี่ย
คือวงนี้เป็นวงที่ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะวงประมาณนี้เนี่ยมันจะคาดการณ์ได้ค่อนข้างง่ายครับ เกือบเกือบจะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่
พี่ดีมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับถ้าจบ
ถ้าวงมาตรงนี้ส่วนใหญ่จะบีบเข้า
ถ้าจบใช่ไหมครับ
peak และ
ผมคิดว่าพี่ดีมน่าจะอยู่อันดับ
นักแข่งที่มีประสบการณ์เยอะรวมถึงสตรีมเมอร์ที่ชั่วโมงบินแกสูงอ่ะ
สิบสองครับผม
ครับ
น่าจะอยู่อันดับสุดท้ายแต่ก็ยังถือว่ามีโอกาสครับ
แกมั่นใจอยู่แล้วว่าบีบเข้า peak แน่นอนแล้วเข้ามากระจุกกันอยู่ตรงนี้ครับ
เพราะว่าถ้าเดี๋ยวต้องรอดูโจ้นะครับเพราะว่าโจ้นะเนี่ยแต้มน้อยครับโจ้นะ
ใช่ครับแล้วทีมจัสมินครับบีบเข้ามาทำให้เข้าปะทะกับทางด้านทีมโซไซเบอร์ครับ
แต่ถ้าโจ้นะยังรอดเนี่ยโอกาสที่พี่ดีเพราะว่าพี่ดีมแตกเลยใช่ไหม
และเหมือนว่ามุมเขาไม่อยากจะเล่นสักเท่าไหร่สำหรับตีจัสมินในขณะเดียวกันครับโซไซเบอร์ยึดบ้านได้แล้วด้วยครับเป็นบ้านไม้ตรงกลางตรงฝั่งตรงข้ามมีตีหมายเลขห้ารออยู่ที่บ้านกลางใหญ่ครับ
อาจจะร่วงครับอาจจะร่วง ต้องรอดูครับคุณผู้ชมครับเก้าทีมครับผมกินน้ำแป๊บนึง
โอ้รอต้อนรับครับได้ยินเสียงกระสุนปืน
อย่าเพิ่งยิงกันเด้อใจเย็นเด้อ
ยึดมาคนละที่ครับกลายว่าตอนนี้ในทีมจัสมินโดนยิงกดเอาไว้ครับทำให้ล่าช้าในการเดินขบวนครับทางด้านนู้นครับดาดมาอีกทีหนึ่ง
เดอะครูซครับผมไม่แน่ใจว่าแตกหรือยังครับเดอะครูซเหลือคนเดียวครับล่าสุดที่จับไป
โซไซเบอร์ มาได้ครับและในขณะเดียวกันครับถ้าเห็น minimap ล่างๆครับจะมีในส่วนของ
คือเหลือคนเดียวไม่รู้ว่าแกไปบวกกับวอไหนมานะ
ชิปที่กำลังบิน
ตัดไปคือแกเหลือคนเดียวแล้วแต่ไม่รู้ว่าตายหรือยังครับ
ไล่ตีทางด้านของทีมวิวด้วยครับ
ครับผม
โอ้เอาเลยฮะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะเจอใน peak ครับคือ
นี่ครับบูมวิวครับผมนะตี้ลุงบัลลัดครับแล้วก็ซีเพครับ
ice wall นี่แหละ เพราะว่าพื้นที่ peak เนี่ยค่อนข้างโล่งครับใครที่ยึดบ้านได้ก่อนจะได้เปรียบครับในขณะเดียวกันทีมอื่นที่มาทีหลังครับต้องตั้ง
ตรงนี้ครับ
ice wall แล้วตีฝ่าเข้ามา
ต้องรอดูเลยครับคุณผู้ชมครับตรงนี้มีสามตี้สี่ตี้ด้วยกันครับ
เอาแล้วครับบริเวณนี้ครับ ถ้าใครได้ดูการแข่งขันมาอย่างยาวนานครับวงที่จบตรงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยบอกเลยครับว่าการปะทะมันแทบจะเป็นไปได้ยากมาก
อืม
ครับ
เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยเลือกจุด position ได้ดีมากครับ
ทำไมยูไดไม่มาแข่งครับไม่แน่ใจครับผม
เพราะว่า peak มันเป็นที่ที่สูงที่สุดแล้วและเป็นที่ที่สิ่งก่อสร้างเยอะมาก
ผมไม่รู้นะเนี่ย อันนี้ในมือถือเท่านั้นนะครับในมือถือเท่านั้นนะ
การที่คุณวิ่ง
เดี๋ยวสไนครับบูวิว
จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอ่ะโอกาสที่จะยิงสวนกลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะ
สักนัด เฉียดหัวไปเซนเดียว นะครับ
ใช่ครับผมแหมแล้ว airship มาแล้วครับสำหรับเสบียงบอลลูนลำนี้ครับกลายเป็นว่าทางด้านของทีมวิวได้เปรียบในเรื่องของเสบียงไปเลยฮะ
โอ้โหจะไปเก็บยังไงวะน่ะ
มีบอลลูน อยู่ด้วยครับ และจะมีซ้ายกล่องนี้ไหมกล่องนี้
เออใครจะไปกล้าไปเก็บมันอะใช่ไหม
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะฮะ
เป็นผมผมก็ไม่กล้าไปเก็บหรอกตรงนั้นอะ
โอ้บอกเลยว่าจะกลายเป็นปราการที่มีปืนใหญ่นะดักการเข้ามาของทีมตรงข้ามได้ครับ
โล่งขนาดนั้นครับ ต้องรอครับตอนนี้เฟสที่สองครับวงยังเฟสที่สองนะยังถือว่าวงยังไม่แบบยังไม่แรงมาก
เอาเลยครับตอนนี้ดูในมุมสูงกันบ้างครับทาเคชิที่อยู่ใกล้กับโอชิโนะครับโอ้ใกล้ๆกับทีมแคสเปอร์ด้วย
นะครับผมนะยังเล่นขอบวงยังเล่นอะไรได้อยู่นะครับต้องรอวงในท้ายครับถึงจะมันนะ
นะครับหมายเลขเก้าครับ ในขณะเดียวกันครับทางด้านของฝั่งหมายเลขสามครับทีมวูกอสเองก็พยายามจะขึ้นเนินมาเรื่อยๆครับตีเนียนขึ้นมาใน
ครับผม
peak
ปาโจได้ลงแข่งไม่ได้ลงแข่งครับปาโจ
ทีมหมายเลขสิบสองเองก็อยู่ในช่วงชุลมุนเหมือนกันครับลังเลที่จะขึ้นมาอยู่เหมือนกัน
อืมแต่ละทีมตอนนี้ได้จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่ที่ว่าวงจะเป็นใจกับเขาหรือเปล่า
นะครับนี่ครับทีมต้นกล้าครับผมนะได้สี่คิวจากนั้นของแรมโบ้กับ X บูมก็อตครับผมนะ
แล้วก็จะมีฝั่งตรงข้ามเนี่ยพลาดหลุดตำแหน่งออกมาให้ได้ยิงหรือเปล่านั่นเองครับ
เป็นบูมก็อตใช่ไหมมาจากซาเวียสปอร์ตครับซาเวียสปอร์ตนะครับ
ใช่ครับต้นกล้าเองครับตีนี้พยายามอยู่ครับหามุมที่จะเล่นให้ดีที่สุดครับน่าจะเป็นการวิ่งรอวงถัดไปครับเพื่อความชัวร์ในการไปตั้งแคมป์ครับ
โอ้ยภาพแตกภาพแตก จานภาพแตกจาน เอ เอ อยู่ไหมครับเอเออยู่ครับเมื่อกี้ครับเมื่อสักครู่เลยครับผมนะเมื่อสักครู่เลย
ทางด้านของทีมจัสมินเองก็โดนไล่มาของทางด้านของโซไซเบอร์นะไล่มาครับทำให้ต้องลงมาไกลพอ
ครับผม
โอ้ครับตอนนี้คือเงียบกริบผมบอก
สมควรครับมาตั้งหลักครับ
เอาแล้วครับ
เลย
ตอนนี้วงเข้ามาเรื่อยๆครับด้านซ้ายบนนี้จะเห็นก็อตเดอะคุดอยู่ไกลๆนั่นเองครับที่ได้เข้ามาครับ
การปะทะเป็นศูนย์ ครับผมนะการปะทะเป็นศูนย์ครับ
แล้ววงมาพีคจริงๆด้วยครับ
ครับ
โอ้โหวงเกมนี้ครับเป็นอะไรที่
อ่าเดี๋ยวนะผมดูให้บ้านไม้ยังเข้าได้
คาดเดากันลำบาก
บ้านไม้ล่างยังอยู่ได้ครับบ้านไม้ล่างยังอยู่ได้แล้วฝั่งเดอะครูซเดอะครูซเหลือคนเดียว
แบบนี้ทีมที่ดูได้เปรียบเนี่ยเป็นทีมทางด้านของทีมวิวนะครับ
ผมเห็นเดอะครูซซะเหลือครูซเหลือคนเดียวครับแล้วก็เดอะครูซเนี่ย
แล้วก็ทางด้านของไซเบอร์ด้วย
เข้าวงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาแล้วสิครับสองล่างสองหลัง
นะครับผมนะเดอะครูซเข้าวงได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นยังไงต่อไปครับ
แล้วผมว่าทีมจัสมินเอาจริงๆแก
นู่นครับเดอะครูซโอ้
เลือก position ได้ดีมากนะ
ยแต่จะเจอกับเอ เอหรือเปล่าครับ
แล้ว ผมว่าแกน่าจะคาดการณ์ไว้อยู่แล้วโอ้โห
แล้ว
เกือบแล้วครับตรงนั้น
เฉียดหัวไปนิดนึงโดนตัวไง
โอ้ยกำลังพูดพูดอยู่แกอยู่ๆหันหลังให้ศัตรูเฉยเลยครับ
เออ
สะดุ้งมีสะดุ้งกันไปหนึ่งร้อยสะดุ้งไปนัดแรกผมว่ามุม
โอ้ไม่กล้าโหแล้ว
ใช่หมวกสามน่าจะแดงอะตอนนี้ยิงไปช็อตเมื่อสักครู่ครับ
ครับต้องรอดูครับผมนะนี่เฟสที่สามครับอีกสามสิบวิวงจะบีบครับมีทั้งหมดเจ็ดวงนะฮะ
ผม กำลังจะพูดเลยครับว่าจัสมินผมว่าแกน่าจะคาดการณ์ไว้แล้วว่าวงมันมาพีคแน่นอนแล้วจุดที่แกอยู่มันได้ขอบวงแน่นอนใช่ครับแล้วขอบวงถ้ามันได้เป๊ะๆจริงๆอ่ะ
นี่วงที่สามครับ ยังรอดครับเดอะครูซยังรอดครับแล้วฝั่งนั้นเป็นทางด้านของต้นกล้าครับ
score kill มันไหล
ดีไม่ดีเนี่ยมี เอ็มเจ็ดสิบเก้าอยู่ด้วยนี่
เอฟ ซีลุงประหลัดครับอ้าวแล้วต้นกล้าวิ่งอย่างนี้ต้นกล้าอุ้ยโดนเคาะ
เป็นปราสาทที่มีปืนใหญ่นะเจอต้นกล้าวิ่งเอาลงเนินออกไปครับใช้เนินบังทันทีสไนก็รออยู่ด้วยสำหรับทางด้านของจัปเปอร์
ฟาได ไม่โดนครับผมนะบูมวิวครับ ต้องรอดูครับคุณผู้ชมครับยี่สิบเก้าครับคนสุดท้ายครับ
ครับผม ตอนนี้ตัดมาทีมวิวมีอยู่สาม kill พร้อมกับโอ้โห sniper แกมาสอง
sniper มีหลายตี้หลายคนมากที่ถือนะตอนนี้
ชักเปอร์เปลี่ยนเป็น snipe หนึ่งกระบอกอย่าง วี เอส เอส จากลุงปลัดครับ
หลายคนมากที่ผมเห็นถือ snipe ตอนเนี้ยเนี่ย
พร้อมอ่ะคือพร้อมเข้าเลยอ่ะพร้อมรอปะทะเลยนะสำหรับตีนี้ฮะ
อย่างตี้ บูมเนี่ยสองคนครับแล้วแสนดีเก็บแรมโบ้ได้ครับ
แล้วดีครับเก็บแรมโบ้ได้ครับแรมโบ้อยู่ในที่โล่งครับโดนสอยลอยหลังไป
แล้วเดอะครูซกำลังจะขึ้นมาเจอกับตี้แสนดีแล้วเดอะครูซโดนยิงมาก่อนครับฟิชโชโดนลากหัวครับ
โชดาวลงไป
เฮ้ยเดอะครูซสวนฟิชโชครับ
คนเดียวยืนหนึ่งแบบนี้ครับสามหนึ่ง
โอ้แต่ผมว่าไม่รอดครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ใน
เล่นกันลำบากครับวงตีเข้า
position ไม่ได้อยู่ในวงครับผม
จะแลกไปได้หนึ่งคนก่อนหรือเปล่าครับสำหรับของเดอะครูซ
เดอะครูซอย่างนี้จบอันดับที่เก้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปไปทีฉีกมายิงฉีกมามีพุ่มไม้บังไว้
ครับ แล้วเรียบร้อยครับผม แล้ววิ่งไปชุบฟิชโชได้นะผมบอกเลย
ทีมเดียวกันมาก่อนนะ
ถ้าชุบได้นะ
แต่รายการนี้ ไม่มีคำว่าเพื่อนแล้วครับ
ยิงหมดครับผมแหมเพื่อรอบต่อไปครับมิตรภาพเอาไว้ที่หลังก่อนใช่ครับต้องเล่นตามบทบาททีฮะเข้ามาอีกทีได้ airdrop ครับแล้วก็พันยาไป
โอ้โหชุบได้ครับ ฟิชโชรอดครับผมนะเอาเป็นว่าตี้แสนดียังอยู่กันครบและหกคิว นะครับผม
แต่ภาพมาทางฝั่งโซไซเบอร์ครับ
โอ้แล้ววงบีบ
โอ้แล้ววงยังคงตีกับสองตีนี้
แล้วนี่ครับคุณผู้ชมครับอ๋อฟีดคิวมันมันช้านิดหนึ่งนะ
โอ้แล้วแคสเปอร์แกยังคง on fire อยู่เรื่อยๆครับ sniper ของแกตรงนั้นครับบวกมาได้เพิ่มอีกแล้วครับ
ไปครับไปเรื่อยๆครับตอนนี้ทางทีมนี้ครับ
อ่ะต้องรอดูครับคุณผู้ชมครับแล้วบูมพันโลครับเก็บกายนะได้ครับเป็นน็อกดาวน์ครับผม
เข้ามา ยิงทางด้านของไกนะดาวลงไปบู
บูมก็น็อกดาวน์ เค ทูซีครับผมนะแล้วเก็บออกเกมไปเลยครับทั้งสองคนครับเอ็มเจ็ดสิบเก้า
ก็ยิงได้เหมือนกันครับดีซีไซเปอร์มา เด็กลง
ของเด็กหลงครับผมนะน็อกพันโลแล้วย้อยๆไปลูกนี้
เป็น
เลย
เหมือนเป็น
เลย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 
ทักษะเขาอะนะยิงปืนใหญ่ใส่กันไป
แล้วย้อยๆ
เอาระยะต่างกันไปค่อนข้างจะเล่นกันลำบากด้านล่างมีโอเมก้า
ไม่เข้าครับช็อตนี้ มีโอเมก้าขวามือครับอย่างนี้ทารอบ
ขึ้นมากดดันครับแต่นั่นไม่ได้ส่งผลกระทบกับทีมชิชิสักเท่าไหร่ครับ
น่าจะชุบได้ครับ
และสองทีมตรงนี้ครับผม
ชีชีตอนนี้เหลือสามคนแต่ยังไม่มีคิวนะผมนะสำหรับชีชีครับ
ออกจากเขาทั้งคู่ครับการที่จะเคลื่อนเข้าวงจะทำยังไงดีกว่าครับ
โอ้โหตี้โซไซเบอร์ทุกคนตอนนี้อยู่ในวงอ่ะ
แล้วทีมชิชิครับเล่นเพื่อ
แทบจะเป็นตี้เดียวที่อยู่ในวงครับ
สามก่อนครับณขณะนี้พยายามจะเบี่ยงออกไป แต่ว่าสถานการณ์ที่ยังคงกดดันอยู่ครับวงที่อีกห้าวินาทีกำลังจะบีบเข้ามาครับต้องวิ่งออกซ้ายครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวงแบบนี้ครับ วงได้เปรียบไม่กี่ทีมนะครับ
ในขณะเดียวกันตัดมาที่ทางด้านทีมแสนดี
แล้วลูฟี่น็อกอิลูมิเนตโจนะได้ครับ
พยายามตี
แล้วนี่ครับทีมต้นกล้าจบอันดับที่แปดนะครับผม
ลูกซอง headshot ไปเลยครับด้วยสไน เอ ดับเบิลยู เอ็ม
ทีมต้นกล้าเนี่ยอันดับที่สองนะครับในตารางนะตอนนี้นะ
โอ้โหแล้วหายไปครับตอนนี้เหลือเจ็ดทีมแล้วครับผมแล้วก็ double kill ครับตอนนี้ลูฟี่ครับเริ่มที่จะออนไฟบ้างครับหลังจากพี่โฮปที่
ไม่รวมเกมนี้นะครับผม อ่าครับทุกทีมต้องเข้าวงครับผมนะเป็นทีมที่ห้าครับแล้วก็เป็นทีมที่สิบเอ็ด
แล้ว sniper ตรงนั้นครับ
ที่ position ค่อนข้างได้เปรียบครับ
วิวฮะ ยัดไปก่อนหนึ่งเม็ดครับร้อยหกสิบกว่า
ดีมบูลงครับดีมบูน่าจะจบไปเป็นอันดับที่สิบเอ็ดไปแล้วครับ
พยายามจะตีฝั่งเข้ามาฝั่งทีมจันดีครับ
ถ้าผมจะไม่ผิดแล้วมีเนตย้อยๆมา
ไอวอลใหญ่แล้วปา มาแล้วฮะ
เอาละครับตีแสนดีจะชาร์จตีบูมครับผม
แซนดี้ แล้ววิ่งเข้ามาเจอเอ็ม เก้าครับแต่ว่าเจอ เอ็ม เก้าวิวดักมาเช่นกัน
อุ้ยบูมวิวครับผมนะน็อกดาวน์ได้สองคนครับ
ระเบิดก็ตามมาครับอะไรมันจะเดือดขนาดนี้ดาวไปถึงสามคน
โอ้สามเลยเหรอ
นั่นลำบากครับแล้วคนเดียวคือฟิชโชครับวงเริ่มบีบมาระเบิดก็ดาว
เหลือฟิชโชครับอย่างนี้รอดยังไงครับ
วิวเอา
CGGG ฟิชโชครับผม
เก้าเก็บไปอีกแล้วครับผมโอ้โหนี่มันศึกถล่มอะไรกันขนาดนี้ฮะ
โอ้ฝั่งนั้นก็ยิงครับ
ไปเป็นควาดคิวให้กับทีมนี้ไปเลยฮะลุงประหลัดยิงเคาะไปอีกหนึ่งที
โอ้โหแล้วลุงประหลัดวี
ลงมาครับและทีมสดีโดน
เอสเอส อ่ะ แล้วฟิชโชจบครับผมนะแล้วก็
ออกไปจากการแข่งขันเลยครับไม่สามารถต่อทีมได้
ตี้แสนดีจบอันดับที่เจ็ดนะครับผมนะสุดยอดเลยครับ
ฮัลโหลครับตอนนี้ครับกลับมายิงบวกมาได้อีกหนึ่งครับผมสิบเจ็ดคนตรงนี้ครับกับวง
สุดยอดแล้วสุดยอดละ เนี่ยตี้สิบเอ็ดอ่ะกลางวงอ่ะทุกคน
เข้าพอดีครับ
ใช่ครับผมวงสุดท้ายแบบนี้ครับตีไปที่ทางฝั่งโซไซเบอร์แทนครับผมยึดบ้านไม้เอาไว้ครับทีนี้แหละครับชั้นหนึ่งจะเดือดฮะนอกจากว่าจะมีใครโดดยางรถยนต์ขึ้นชั้นสองครับผม
โคตรดีมุมอ่ะ มุมโคตรดี อ่าครับเฟสห้ากำลังจะนับถอยหลังแล้วครับคุณผู้ชมครับเหลือแค่สองเฟสเท่านั้นครับ
ทางด้านทีมจัสมินเองเจอเควินด้านล่างครับปาแฟดไปโดยทางด้านของลูฟี่ครับพยายามจะตีล้อมเข้ามาโดนวงกัดเหมือนกันแล้ว
เควินเหลือคนเดียวครับซ้ายมือครับ
เอาแล้วลูฟี่
แลกกับเควินที่หน้าบ้าน
แล้วลูฟี่ออกวงมายิงครับ
แล้วฆ่าได้ทันทีมีการ
โอ้แกออกวงมายิงเฉยเลย
ไปเก็บแยกไป
โอ้โหแกจิตใจทำด้วยอะไรวะเนี่ย
ที่ฉลับมาตรงนั้นแล้วยิงนัดเดียวเท่านั้นครับ
อิลูมิเนตลูฟี่ครับ
โอ้โหแล้วลุงประหลัด
ผม
แล้วทีมที่ชี้จบอันดับที่ห้าครับผมคุณผู้ชม
กับแยกช็อตเด็กลงแล้วปิดทีม ไปในอันดับห้าครับ
อย่างนี้ครับถ้าโซไซเบอร์แชมป์เนี่ยมีโอกาสที่โซไซเบอร์จะกลับมาสำหรับหัว
ไม่ ยิงลูฟี่ไปได้หนึ่งครับ
ไปครับโคนดาวลงไปโดยโอเมก้าครับลุงประหลัด
ตารางครับ ต้องรอดูครับผมนะที่หนึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าครับ
ยิงอีกแล้วครับไปครับยาวกันไปปะโลพยายามเข้าไปด้านในครับกลางไอ้วอขังเอาไว้บ้านหลังนี้ปะ
แล้วตีตรงนี้ครับจัสมินมีเนตมาตรงนี้โดดเข้ามาครับบูมปุ๊กครับผม
ยิง เบอร์ครับซื้อบ้านไว้แล้วฮะไปยาวๆครับดักทุกอย่างที่มีครับใครเข้ามายิงให้หมดครับ
สี่ทีมสุดท้ายกับสิบสองผู้เล่นครับ
ทีมนี้ยิงฝ่าเข้าไปเรื่อยๆครับและเหมือนชั้นสองจะชุลมุนมากครับแต่เราไม่เห็นเหตุการณ์ตอนนี้ครับมีการปาระเบิด
หรือจะเป็นตีของบูมครับสิบเอ็ดคิวสำหรับตีของลุงประหลัดครับผมแล้วยูลักกี้ครับ
ลงมาอีกครับ สองก็วุ่นวายแต่โซไซเบอร์พยายามกันทุกอย่างที่มี
ล้มได้หนึ่งครับ
เขาป้องกันได้ครับผม เอช ทู เค เก็บ
แล้วนี่ครับผมแล้วซีเพขึ้นมาชาร์จได้ครับสาคู
ขึ้นมายิง
แล้วยังไงเหลือลุงประหลัดสามคนครับตีนี้จะงัดทางด้านของโซไซเบอร์ได้หรือเปล่าครับ
ต้อง reload อยู่เออนี่ reload แต่ก็ยังคง
โซไซเบอร์ครับแล้วส่วนคืนครับผมแล้วเหลือแค่จัมเบอร์กับลุงประหลัดเหลือสองสองครับตอนนี้เหลือสองสองครับผมแล้วเราเก็บไปเลยครับสำหรับโน้ตค่าครับ
แล้วยิง
โอ้โหบ้านหลังนี้ครับ
สองสองครับคุณผู้ชมครับแล้วมาแล้วครับผมนัตตี้จัสมินก็มาอยู่ในบ้านครับ
ตายครับ โซไซเบอร์ซื้อไว้แล้วครับบ้านนี้ครับ
ด้วยความที่มันวง ท้ายๆเฟสท้ายๆเหลือสี่ทีมครับ
ไม่ใครมาจับจองและคิงแบ็ค
เหลือลุงประหลัดคนเดียวแล้วลุงประหลัดกระโดดยิงครับโดนบูมปุ๊กเก็บไปแล้วเรียบร้อยครับผมนะจบไปเป็นอันดับที่สี่ครับ
ได้เหมือนกันแล้วมีการแลกแล้วปิด ทีวีโดนปิด ที่สุดท้ายครับ
โซไซเบอร์สรุปชุบได้สี่ครับโซไซเบอร์สี่คนครับ
ก็ไปแบบนี้คิงแบ็ค
แล้วยังไงสิบเจ็ดอาร์มจบอันดับสามแล้วก็เป็นโซไซเบอร์โซไซเบอร์โซไซเบอร์เรียบร้อยเป็นตี้ของจัสมินครับ หรือเปล่าเป็นโซไซเบอร์ครับขออภัย เป็นจัสมินมาชาร์จครับ
ของเขาฮะ
แกปะ
โอ้โหโซไซเบอร์แชมป์ครับ
แกซื้อ
แล้วอันดับดีครับคะแนนดีครับผมนะสำหรับโซไซเบอร์ครับนี่ครับอุ้ยชิชิยังคงดำเว้ยตอนแรกผมคิดว่าเป็นโซไซเบอร์จะแซงได้ครับ
หลังนี้ครับผมแล้วก็ ปล่อยให้ห่างมัน
ห่างกันแค่คะแนนเดียวแสดงว่าชิชิก็ต้องมีคิวติดไม้ติดมือนะเนี่ย นะครับผมนะอันดับที่หนึ่งเป็นทีมชิชิสามสิบเจ็ดคะแนนครับอันดับที่สองเป็นโซไซเบอร์ครับสามสิบหกคะแนนอันดับสามครับผมนะต้นกล้าตอนนี้ล่วงลงมาครับผมนะเป็นอ่าอันดับสามนะครับสามสิบห้าคะแนนอันดับสี่เป็นจัสมินครับผมนะยี่สิบเก้าคะแนนครับอันดับที่ห้าเป็นบูมวิวยี่สิบเก้าคะแนนครับผมเท่ากันครับอันดับที่หกเป็นสิบเจ็ดอาร์มนะครับผมนะยังคงติดอยู่ใน top six อยู่นะครับอันดับที่เจ็ดเป็นเดอะครูซครับผมนะอันดับแปดเป็นแสนดีครับผมนะอันดับเก้าเป็นแอนดรอครับผมนะอันดับอ่าอันดับสิบเป็นอิลูมิเนตโจนะอันดับสิบเอ็ดเป็นเอ็กกอนและสิบสองเป็นดีมบูนะครับผมนะนี่คือรายชื่อทั้งสิบสองทีม หนึ่งถึงแปด ทีมอย่างที่ได้ย้ำไป หนึ่งถึงแปด ทีมเท่านั้นจะได้ไปเล่นในรอบต่อไปนะครับผมนะจะมีสี่ทีมที่ตกรอบก็เอาใจช่วยกันต่อไปเอาใจช่วยทุกทีมกองเชียร์ทุกทีมผมแล้วก็เชียร์ทีมที่เราชอบขอให้ติดหนึ่งในแปดอันดับหนึ่งหรืออันดับแปดสิทธิพิเศษเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นครับผมนะให้ติดหนึ่งในแปดก็พอแล้วนะครับผมก็รอเชียร์กันต่อไปครับสี่ทีมนะครับมีสี่ทีมที่ตกรอบนะครับผม